ครับ ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับ ทริปนี้นะครับเราจะไปกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ในวันที่เราไปนะครับ ก็จะเป็นวันลอยกระทงของปี สองห้าหกเจ็ด พอดีนะครับ แล้วก็ตรงกับวันที่มีงานองค์พระนะครับ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เดินดูงานอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่าคนเยอะนะครับ การถ่ายวิดีโอค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็เกรงใจผู้คนในงานด้วยนะครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศรอบๆไฟองค์พระในจุดต่างๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาลอยกระทงกันที่งานลอยกระทงนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจัดงานไว้เพื่อลอยกระทงโดยเฉพาะนะครับ ก็ระหว่างรอลอยกระทงนะครับ ก็ต้องยืนรอคิวมายังสะพานเพื่อจะปล่อยกระทงของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งกระทงของเราวันของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าจระเข้นะครับ เราไม่ได้ซื้อนะครับ เราได้มาฟรีนะครับ จากการเล่นเกมนะครับ แล้วก็หลังจากเราลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีการจุดพลุเปิดงานนะครับ เราก็จะรอดูพลุนะครับ ซึ่งพลุจะจุดประมาณคืนนั้นถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณสี่ทุ่มครึ่งเลยนะครับ ที่เรารอกันครับ เพื่อรอดูพลุงานนี้โดยเฉพาะนะครับ และหลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับกันครับ เดี๋ยวเราไปรอชมพลุพร้อมๆกันนะครับว่าที่เขาจัดงานในวันนี้จะอลังการขนาดไหนนะครับ ไปรอชมพลุพร้อมๆกันเลยครับครับ หลังจากเราดูพลุเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กับพวกเราลัดเลาะเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ